Three, two,
สวัสดีค่ะเด็กๆ
one.
วันนี้เรามาทดลองการตกผลึกของเกลือกันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะนำน้ำเปล่าค่ะ เทลงไปในบีกเกอร์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่สีผสมอาหารลงไปค่ะ จะใช้เป็นสีอะไรก็ได้ตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ แต่คุณครูเลือกเป็นสีเขียวค่ะวันนี้
夢のかけらをその手で集めて、悲しい過去を
คนสีผสมอาหารให้เข้ากันกับน้ำนะคะ คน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 เลย
羽を広げて、奇跡の向こうで今誰もが夢を追いかけ
เมื่อคนสีผสมอาหารจนเข้ากันแล้วนะคะ เด็กๆก็ตักเกลือเลยค่ะ ตักใส่ลงไปในบีกเกอร์ที่เราเตรียมไว้ ตักใส่ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ
希望を語ってるメロディー乗せて、誰もが探し物するたび人夢を抱くために旅に出る。
เมื่อได้ปริมาณเกลือที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็เริ่มเลยค่ะ คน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 ให้เกลือละลายนะคะ คนต่อเลย คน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 จากนั้นนะคะเราก็นำน้ำเกลือที่เราคนไว้ค่ะนำไปตั้งไฟนะคะ ตั้งให้เดือดเลย เพื่อให้เกลือได้ละลายหมดนะคะ ตั้งไฟแล้วคนสักหน่อยช่วยกันคนดีกว่าเนาะ คนคนคนอีกแล้ว คนเลยค่ะ คนเลย จากนั้นนะคะเราก็ตักน้ำเกลือใส่ไปในบีกเกอร์เลยค่ะ เรามีไหมพรมนะคะ มัดกับไม้ไว้ด้านบนนะคะ เพื่อให้ผลึกของเกลือเกาะที่ไหมพรมที่เราผูกไว้ค่ะ ผ่านไปสองชั่วโมงก็จะมีผลึกเกลือเกาะที่ไหมพรมของเราแล้วค่ะ